สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภทุกทุกท่าน ในคลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีพฤษภก็เป็นชาวธาตุดินนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปวัวนะคะ ชาวธาตุดินก็จะเป็นคนที่มีความมั่นคงนะ คิดจะทำอะไรก็มักจะวางแผนแล้วก็ เตรียมการไว้อย่างเรียบร้อยนะคะ โอเคเรามาก็ดูไพ่กันเลยดีกว่านะคะ ไพ่ตัวตนก็จะจับได้ Queen of Cup นะคะ แล้วก็ Tower นะคะสำหรับเดือนนี้ก็ ถือว่าเป็นไพ่ที่จะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ Queen of Cup ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ทั้งเป็นในเรื่องของครอบครัวแล้วก็เกี่ยวกับความรักมีไพ่ถ้วยถ้วยเข้ามาหลายอย่างนะคะ ก็คือ เดือนนี้ก็อาจจะมีอะไรที่ทำให้ท่านมีความสุขพอสมควรนะคะ ติดจะมากมากๆด้วยซ้ำไปนะคะ การมีไพ่ Tower เข้ามาก็ให้ระวังเกี่ยวกับ ความกดดันหรือว่าการความโมโหอะไรพวกนี้นะคะ และบางทีก็อาจจะหมายถึงเกี่ยวกับการลื่นล้มอะไรพวกนี้ การลื่นล้มการบาดเจ็บพวกกระดูกและฟันนะคะ เดือนนี้อาจจะมีการย้ายที่ทำงานหรือว่าย้ายบ้านนะคะ จะจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านนะคะ หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเรียนการศึกษา แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวนะคะ อาจจะไปท่องเที่ยวหรือว่าอาจจะไปเพื่องานก็ได้นะคะ มีไพ่ต่างประเทศเข้ามานะคะ ถึงจะเป็นภาระค่าใช้จ่ายนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น Lover แล้วก็เป็น The World นะคะ ก็ท่านมีโอกาสที่จะได้ไปสู่สังคมอะไรใหม่ๆนะคะ ไปเจอเพื่อนใหม่เจอสิ่งที่ดีๆนะคะ The Lover ก็เป็นอาดัมกับอีฟนะคะ ก็คือการเกิดใหม่ ความอิสระเสรีในการที่จะได้ไปเจอสิ่งที่ดีๆนะคะ ข้างๆก็จะเป็นไพ่ The World นะคะ เทวดาคุ้มครองนะคะ ก็คือหมายถึงว่าเราทำอะไรไปบางที เออเราก็เก่งอยู่แล้วนะทำไปแต่บางทีมีเรื่องอะไรติดขัดมีคนมากลั่นแกล้งหรือมีอุปสรรคใดๆก็จะมักมักจะมีคนมาคอยช่วยเหลือด้วยเรานะคะไม่ได้ไพ่ Magician ก็จะมีคนมา มีกุนซือมาคอยช่วยเหลือนะคะ บางที อ่าหรือบางทีเราหาไม่เจอก็ถ้าเราเอ่อเราก็สามารถปรึกษาได้นะคะมีคนที่จะคอยช่วยเหลือเรานะคะแล้วก็มีไพ่ The World ก็หมายถึงว่าจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละเทวดาประจำตัวของเรานี่แหละคอยช่วยเหลือเรานะคะ เดือนนี้ที่ให้ระวังนะคะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับพวกเอกสารต่างๆนะคะ พวกกฎหมายบัญชีนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นอาจจะเกี่ยวข้องกับพวก คดีความหรือว่าคนมียศมีตำแหน่งพวกพวกทหารพวกตำรวจนะคะ รวมถึง ธนาคารด้วยนะคะ มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ จะต้องเลือกอะไรบางอย่างนะคะ ตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างมีไพ่ Justice ถึงสองใบนะคะ Justice มันตั้งตรงนะดูแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าเราจะต้องตัดสินใจอะไร บางอย่างนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับพวกกฎหมายบัญชีแต่พวกนี้ก็ต้องรอบคอบนะคะ ทำอะไรเพื่อประโยชน์ตัวเองนะคะ โดยเฉพาะกับคู่ค้าคู่สัญญานะคะ ลูกคู่ค้าคู่สัญญาเจ้าหนี้ลูกหนี้นะคะเราก็ต้องรอบคอบคิดเห็นประโยชน์ของตัวเองเป็นสำคัญนะเราจะได้ไม่ต้องจะต้องเราจะได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายที่ว่าไม่จำเป็นเกิดขึ้นนะคะ เดือนนี้ได้ไพ่เป็น ควีนถือคัพด้วยก็ค่อน เหมือนกับว่าราชินีถือถ้วยก็ค่อนข้างใจดีใครมาขอเงินก็ ใจดีให้ไปนะคะเออไพ่ใบสุดท้ายนี่จะได้เป็นไพ่เหมือนกับว่า เออมีอุปสรรคอะไรนะคะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนหรือว่าเกี่ยวกับงานอะไรเนี่ยที่แบบ ที่ว่าแบบว่าเออมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดแต่ว่าก็สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็จัดการได้ดีนะคะการได้ไพ่ใบนี้เป็นเอ่อจะสามารถทำอะไรได้ ผ่านผ่านอุปสรรคไปได้นะมีไพ่ดีๆหลายใบอย่างเช่นไฮโรแฟนนะคะ อุปสรรคของท่านเนี่ยก็จะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะมีไพ่ The Sun การประสบความสำเร็จนะคะ แต่ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุตรบริวารนะมันมีไพ่ The Sun กับหัวมันก็เป็นพวกเด็กๆเด็กดื้อๆอะไรพวกนี้นะคะมีค่าใช้จ่าย ที่จะต้องบางทีก็ สั่งอะไรอย่างก็ เหมือนกับว่าทำไม่ได้ดังที่เราต้องการนะ The Sun กับหัวบางทีอุปสรรคเกี่ยวกับเด็กๆนะคะปัญหาจุกจิกนะคะแล้วแต่ว่ามันก็ดีอย่างคือว่าเออสมมุติว่าคุณจะเลื่อนตำแหน่งอะไรคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งคนที่ สามารถโปรโมทช่วยเหลือคุณได้เขามองเห็นความสามารถของคุณนะคะรวมถึงชื่อเสียงที่จะได้มาด้วยนะ ก็ให้ระวังเกี่ยวกับความแบบว่าเหมือนกับไงเหมือนกับ เอ่อความเกรี้ยวกราดของตัวเองในบางครั้งนะคะบางทีมันมั่นมากเกินไปบางทีก็อาจจะไม่ได้มองอะมองข้ามสิ่งที่เล็กๆน้อยๆไปนะคะโชคลาภก็ถือว่าอืมบางคนก็มีโชคลาภเกี่ยวกับการเดินทางโชคลาภเกี่ยวกับยานพาหนะนะคะ มีโชคลาภได้รถแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับพวกการเดินทางแล้วก็รถลาด้วยนะคะในขณะเดียวกัน สำหรับคนที่สอบแข่งขันหรือว่าจะประมูลอะไรเนี่ยก็ต้องทำเต็มที่นะคะเพราะว่ามันก็ห้าสิบห้าสิบอะเนาะมันมีไพ่ The Chariot กับหัวเข้ามา โอเคก็น่าจะมีความสุขสำหรับเดือนนี้นะคะแม้จะมีอะไรที่จะต้องเลือกนะคะเลือกนี่ก็ เพราะว่ามันมีไพ่ถ้วยหลายใบนะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์มันก็น่าจะทำให้เรามีความสุขนะคะแล้วก็เงินทองหรือว่ามีโอกาสที่จะได้เงินก็ ก็ถือว่ามีโชคพอสมควรอยู่นะคะ ก็อืมเขาเรียกว่าไงแบบเหมือนกับว่าโชคมันก็ยังไม่ได้เต็มที่นะก็ไปอยู่มีมีไพ่พระนักบวชอยู่ใกล้ๆก็ไปไหว้พระก็ได้ทำจิตใจให้มัน สงบสุขนะคะทำจิตใจให้ดีๆก็สามารถสร้างพลังบวกดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาได้นะคะ เราก็มีเทพเทวดาคุ้มครองเราอยู่แล้วนะแต่ว่ามันมีมีไพ่ดาบอาจจะมีอุปสรรคอะไรที่มาขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของเรานิดหน่อยถ้าเราไหว้พระหรือว่าไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าเราเคยขอพรแล้วประสบความสำเร็จเราก็ไปขอพรนะคะหรือบางคนยังไม่เคยทำก็สามารถสวดมนต์หรือว่าเออนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านแล้วก็คิดถึงสิ่งที่ดีๆอธิษฐานในสิ่งที่ดีๆนะบอกกับตัวเรา คือสร้างพลังบวกให้กับตัวเราเองนะคะมันก็จะดึงดึงสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเรานะคะแล้วก็แล้วก็มันมีไพ่สเตนขึ้นมาอาจจะโมโหฉุนเฉียวแล้วก็พยายามเอ่อละลายความนี้ไปนะให้คิดถึงเงินทองที่จะเข้ามานะคะเพราะว่าเวลาเราโกรธมันก็จะนอกจากสร้างศัตรูขึ้นมานะคะแล้วก็เราจะต้องมาเสียใจภายหลังกับสิ่งที่ทำไปมันจะเป็นการสร้างพลังพลังลบนะคะพลังลบก็จะดึงมันไม่สามารถดึงสิ่งที่ดีๆเข้ามาได้นะคะ โอเคก็ น่าจะมีแค่นี้นะคะก็ถือว่าโชคดีเพราะว่ามีไพ่ดีๆเข้ามาหลายใบนะคะแต่ให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะสุขภาพแล้วก็การลื่นล้มนะบางทีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามมือตาม ตามมือตามอะไรอย่างเงี้ยบางก็อาจจะทำให้เราเจ็บนะคะ เออก็ยังไงไงถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์หรือว่าสิ่งใดๆจะแนะนำก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong นะคะ ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสวัสดีค่ะ